ก็เป็นหนังยางแต่เราใส่เป็นแค่ตัว wrist cuff เท่านั้นเองไม่ได้ทำเป็น เป็นไอตัว forearm base อันนี้ก็ถ้ากรณีไม่ได้ต้องการ position ของตัว wrist แค่ให้แนวแรงดึงมันสามารถดึงได้ก็ดีไซน์เป็นแบบนี้ อันนี้ก็สำหรับ increase ทั้ง เอ็ม พี แล้วก็ ไอ พี flexion นะทำง่ายๆ ถุงมือ finger globe หรือทำอันนี้เราก็ทำเหมือนกันนะเป็นตัว strap ของดึงใช่ปะแต่อย่าลืมว่ามันต้องไม่เลื่อนงั้นพวกนี้ต้องเย็บอีกชิ้นหนึ่งยึดไว้กับนิ้วมือแต่ละนิ้วร่วมด้วย พวกนี้ โอ ที เราก็สามารถทำได้ จริงๆพวกนี้น่าจะทำสำเร็จรูปไว้เลยเราเคยบอกหลายทีแล้วแล้วก็มาแค่แปะๆ อันนี้ก็สำหรับ พี ไอ พี flexion เอออันนี้ชื่ออะไรรู้จักปะ อันนี้ก็คือ mini knuckle bender หรือ finger knuckle bender อันนี้มันเป็นชื่อจริงๆมันมีชื่อคนอยู่ด้วยร่วมด้วย splint ประเภทนี้ที่มันหน้าตาเป็นแบบนี้ มันชื่อ Bunnell splint มันเป็น Bunnell มันก็คงอาจจะ original มาจาก Bunnell ถ้ามันเป็น finger อันนี้เขาก็เรียก Bunnell finger knuckle bender splint สำหรับดัดงอข้อ พี ไอ พี joint นะก็เป็นระบบหนังยางดึงทำให้มันมีแรง flexion ของตัว พี ไอ พี joint อันนี้ก็เป็นพวก splint แบบสำเร็จรูปนะหยิบมาจาก shelf ได้เลยสมัยก่อนโรงพยาบาลเรามีนะเนี่ยมีขาย สมัยก่อนมันราคาถูกนะพอตอนหลังทำไมมันปรับราคามาแพงขึ้นโรงพยาบาลเราก็เลยหยุดสั่งเข้ามา เราก็เลยไม่มีใช้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือใช้แค่ Velcro strap ดัดมันลงไป อันนี้ก็คือเป็น static progressive นะประสิทธิภาพดีที่สุดก็คงเป็นตัวนี้ ใช่ปะมีระบบ adjustment mechanism ถ้ามันติดเยอะๆอันนี้ดึงทั้ง พี ไอ พี แล้วก็ ดี ไอ พี joint อันนี้ก็เฉพาะ พี ไอ พี joint อันนี้อย่างที่บอกอ่ะ แนวแรงเอ๊ะไอ้เรายังไม่พูดถึง มันหายไปป่ะ อ๋อยังไม่ถึง อันนี้ก็สำหรับ พี ไอ พี กับ ดี ไอ พี มันง่ายๆก็เป็นแบบนี้ ยากๆก็เป็นแบบนี้แข็งๆก็อาจจะต้องใช้แบบนี้ จะพูดถึงอีกอันนึงคือเนี่ยไอ้ระบบ พี ไอ พี กรณี พี ไอ พี flexion contracture แล้วต้องการแรงดัดเหยียดอ่ะมันก็จะมีระบบที่เป็น T point pressure splint ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ spring coil spring coil splint safety pin splint joint jack หรืออันนี้อันนี้เป็น reverse knuckle bender finger knuckle bender เห็นป่ะมันแนวคนละแนวตะกี้ดึง flexion เมื่อดึง extension ก็ใส่คำว่า reverse เข้าไปก็จะเป็น reverse finger knuckle bender splint ก็ใช้สำหรับดัดเหยียด พี ไอ พี joint ไอ้ระบบพวกนี้เขาเป็นระบบ T point pressure splint เหมาะกรณีกับกรณีที่ พี ไอ พี ติดไม่เกิน สามสิบห้า องศา เพราะอะไร ก็คือระบบแตกแนวแรงดึงอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้ามุมงอของตัว พี ไอ พี joint ที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยที่แรงสองแรงนี้เท่าๆเดิมไอ้สามแรงนี้เท่าๆเดิมเนี่ยเมื่อมุมงอมันติดเยอะขึ้นเนี่ยเมื่อแตกแรงออกมาแล้วเนี่ยแนวแรงที่มันทำหน้าที่เป็นตัวดัดเหยียดมันจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆตามมุมติดงอที่มันเยอะขึ้นประสิทธิภาพมันก็จะลดลงเรื่อยๆขณะที่ไอแนวแรงดึงอันเนี้ย translational force จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามมุมติดงอของตัว พี ไอ พี joint นั้นยิ่งมุมติดงอเยอะไม่นิยมหรือไม่แนะนำให้ใส่ตัว Three point pressure splint จะเกิดแรงเครียดหรือแรงกระทำที่ไม่สบายมากกว่าแรงดัดเหยียด นั้นเมื่อมุมติดเยอะๆก็ควรจะไปใช้ระบบ Dynamic Traction แบบนี้หรือถ้าแข็งเยอะๆก็ทำเป็น Static Progressive Splint อย่างนี้ซึ่งเราก็ขี้เกียจทำใช่ปะ เราก็ขี้เกียจทำเพราะว่าขี้เกียจทะเลาะกับ โอ ที ที่ต้องทำ แต่ถ้าโดยหลักการถ้าเขาเข้าใจจริงเขาก็ต้องถ้ามุมงอเยอะเขาควรจะต้องยอมทำเป็น dynamic หรือ static progressive ให้เราเพราะถ้าดูตาม mechanic ไอ้นี่มันไม่ไหวหรอกถ้ามุมงอเกินกว่าสามสิบห้าเนี่ยมันจะกลายเป็นแรง translational force เยอะแรงดัดเหยียดไม่ได้มีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่แล้วยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆนั้นอาจจะต้องไปอธิบายให้เขาฟังว่าทำไมเราถึงต้องการ dynamic splint อันนี้ thumb ไอ้ thumb เนี่ยก็แนวแรงดึงดึงยากนะจะปรับให้มัน oppose ให้มันเหมาะสมเนี่ยน้อยอะที่เราจะทำส่วนใหญ่ก็ทำได้แค่เป็น dynamic อย่างนี้แหละดึงงอมันไป ไม่ค่อยมีมิลิสมาลาอะไรมากเราก็มีเหมือนกันนะเอาไอ้ flexion globe เนี่ยมาดึงก็ได้ก็ใส่เฉพาะตัวนิ้วโป้งแล้วก็ดึงมา ถ้ามันเป็น inelastic ก็เป็น static progressive เนี่ยมัน adjust แรงแรงดึงไปได้เรื่อยๆแต่ถ้ามันเป็น ยืดๆเป็น elastic มันก็คงเป็น dynamic มากกว่า Buddy Strap อยากให้นึกถึงหรือว่าเอาไปใช้มันดีมากเลยนะสำหรับพวก post fracture ของ finger ใช่ป่ะในช่วงแรกที่เริ่ม motion ใหม่ๆเนี่ยทำ buddy ไปดิช่วยกันขยับโอ้คนไข้ชอบสบายใช่ป่ะเพราะมันเหมือนช่วย immobilize กันด้วยเอานิ้วข้างเคียงมาช่วย immobilize นิ้วที่มีปัญหา หรือหลังจากที่มีบาดเจ็บมี injury ต่อนิ้วมือแล้วนิ้วมือติด ในระยะแรกๆที่เราต้องการให้มันเริ่มมี motion เนี่ยทำเป็น buddy เนี่ยจะดีมากเลยช่วยกันไปสองนิ้ว มาอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ขยับได้ดีขึ้นแล้วคนไข้ก็ชอบ ทำไม่ยากใช่ป่ะไม่มีอะไรก็คือใช้ตัวเทปก็ได้พันไป แล้วก็ให้คนไข้พันขณะใช้งานเพื่อช่วยการเคลื่อนไหวของนิ้วที่บาดเจ็บ หมด นั้นเลยบอกว่า splint จะมีประโยชน์ถ้า splint นั้นตอบโจทย์หรือได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการ แล้วก็คนไข้สามารถอยู่กับ splint ได้มี compliance กับ splint มิฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือถือเป็นความ failure เหมือนอย่างที่บอกเอากลับมาอีกที splint ยังใหม่เอี่ยม ไม่มีร่องรอยการใช้งานนี่คนสั่งนี่ ใจเหี่ยวเลยนะแต่ว่าคนไข้ไม่ใช้เลยงั้นทุกครั้งที่ถ้าเป็นไปได้เวลา follow up เราต้องให้เอาเขาเอา splint มาด้วยที่เขาใส่กับมือเดินเข้ามาหาเรานี่เราจะรู้สึกดีใจมากเลย แสดงว่าคนไข้ใช้จริง แล้วเราเคยทักคนไข้ออกมาทุกวันไม่เคยเห็นใส่มาเลย คนไข้ไม่รู้อะว่าต้องใส่ตอนไหน สิ่งที่มีปัญหาอันนึงคือ บางทีแพทย์ลืมอะจริง therapist อาจจะเป็นคนที่เราช่วยเราได้นะจริงๆเราอาจจะต้องไป train therapist มากกว่านี้ว่าเขาควรจะต้องเป็นคนแนะนำคนไข้ใส่ใส่ splint ให้ถูก แล้วก็ใส่ตามเวลาที่เราต้องการเพราะคนไข้บางคนไม่รู้จริงๆนะว่าควรจะใส่ตอนไหน เอาไปแล้วไม่รู้อ่ะใส่ตอนไหน ใส่ตอนนอน ใส่ตอนใช้งาน หรือต้องใส่ทั้งวันทั้งคืน พวกนี้เราก็ต้องอธิบายเขาให้ชัดเจน เพื่อที่จะให้ splint ได้ประโยชน์สูงสุด อ่ะหมดแล้วมีอะไรจะถาม